ความสนใจยื่นซื้อซองประมูลเพื่อขอสำรวจปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ยืนยันถึงการเดินหน้าเปิดสัมปทานในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ และพร้อมรับฟังเสียงท้วงติงคัดค้าน ซึ่งต้องมีการชี้แจงทำความเข้าใจ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ร่วมลงนามในจดหมายเปิดผนึกขอให้ชะลอการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด โดยยืนยันว่ารัฐบาลจำเป็นต้องเดินหน้าเปิดสัมปทานในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งข้อตกลงเงื่อนไขต่างๆสามารถเปลี่ยนแปลงจากสัญญาได้บางแปลงขณะที่ข้อท้วงติงต่างๆรัฐบาลพร้อมรับฟังเหตุผลและเปิดเวทีให้ทุกฝ่ายนำข้อมูลและเหตุผลต่างๆมาชี้แจงเพื่อทำให้เกิดความเข้าใจจนได้ข้อยุติ
ถ้าตรงเนี้ยไม่เตรียมตรงนี้พอมันเริ่มหมดอันนี้ไงเราก็เตรียมหาใหม่ในนี้มาสำรองตรงนี้ ในประเทศของเราเองสัดส่วนตรงนี้ ไอ้ที่ซื้อก็ซื้ออยู่แล้วเพราะมันใช้เกินบ้านเราไม่ไม่พอคราวนี้ถ้าตรงนี้มันหมดอันนี้หมดอ้าวสัมปทานปีนี้ยังไม่ได้ อีกห้าปีตรงนี้หมดทำไงหายไปแล้วส่วนหนึ่งอ้าวต่อไปไอ้หลุมอื่นๆอีกอะอีกตั้งกี่กี่สัมปทานแล้วนะหมดไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันไม่ไล่ตามทำเจาะใหม่ในประเทศมันก็ต้องไปซื้อทั้งหมดพอซื้อทั้งหมดมันก็จะกลายเป็นว่าต้องซื้อสามร้อย สี่ร้อยแทนที่จะซื้อสองร้อยห้าสิบอะไรแบบปัจจุบันเนี่ย มันไม่มันมันต้องดูในภาพรวมด้วยนะเออก็โอเคผมฟังทั้งหมดอะแต่ผมผมก็ต้องให้ฝ่ายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อะไรที่ที่เขารู้เรื่องทางวิทยาศาสตร์ทางอะไรต่างทรัพยากรธรณีเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันเข้ามาชี้แจงงานเดี๋ยวจัดเวลาให้คุยกัน แล้วคำถามมาคำถามเดียวกันและต่างกันต่างตอบอ่าแล้วก็ถามว่าใครจะตัดสินที่ผ่านมาก็เป็นแบบนี้เถียงกันไปกันมาแล้วก็ไม่ยอมรับกัน ใครจะเป็นคนตัดสินล่ะ สื่อไปนั่งฟังด้วยดิแล้วฟังที่เหตุผลทางไหนมันมันได้เรื่องแล้วจะจะเป็นยังไงถ้ามันออกมาว่าทำไม่ได้ ต้องมีคนรับผิดชอบว่าที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ย ต้องทำกันไว้นะหลักฐานกันไว้ว่าเนี่ยมันทำไม่ได้เพราะอย่างนี้ใครบ้างอะไรยังไง
นายกรัฐมนตรียังได้ย้ำถึงการเตรียมความพร้อมด้านความมั่นคงทางพลังงานของประเทศ ซึ่งการเปิดสัมปทานและภาคเอกชนสำรวจและขุดเจาะต้องใช้เวลา ห้าถึงหก ปี ขณะที่การเปิดให้ภาคเอกชนยื่นซองประมูลเพื่อขอสำรวจและขุดเจาะปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด มีเอกชนสนใจแล้ว สิบสาม ราย